อ่าสวัสดีพี่ป .หก นะคะเอ่อครูอ้อมมาอธิบายคลิป การบ้านเนาะ อ่าคลิปใบงานนะคะของวันที่ สิบเจ็ด และ สิบแปด นะ อ่ามาดูกันเลยนะคะคลิปใบงานของวันที่ สิบเจ็ด นะคะบอกว่า ให้วิเคราะห์โจทย์ปัญหาการคูณและการหารทศนิยมนะ โจทย์ปัญหาการคูณและการหารทศนิยมมาดูโจทย์กันค่ะวิเคราะห์โจทย์เนาะ อ่าสิ่งที่โจทย์ถามกับสิ่งที่โจทย์บอกนะคะ สิ่งที่โจทย์ถามก็คือสิ่งที่โจทย์ต้องการของเราสิ่งที่โจทย์อ่าสิ่งที่โจทย์บอกมาก็คือ มานีมีที่ดิน ยี่สิบสามจุดแปด ไร่แบ่งเป็นแปลงละ หนึ่งจุดสี่ ไร่ สิ่งที่โจทย์ถามก็คือจะได้ที่ดินทั้งหมดกี่แปลงนะคะ แปลงกับไร่นะ อย่าลืมนะคะอ่าเขียนสิ่งที่โจทย์ถามกับสิ่งที่โจทย์ต้องการลงไปเนาะ ทีนี้เรามาดูวิธีคิดค่ะครูอ้อมจะพาพี่ๆวาดเป็นลักษณะของ บาร์โมเดลเนาะวิธีคิดก็คือ พี่ๆดูนะคะ อ่าที่ดินนะคะสมมุติว่า ครูให้ที่ดินเนี่ยเป็น รูปสี่เหลี่ยมเนาะอ่าเนี่ยเรามีที่ดินหนึ่งแปลงใช่ไหมคะ ที่ดินแปลงเนี่ยคือมันเป็น ยี่สิบสามจุดแปด ไร่ นะ ยี่สิบสามจุดแปด ไร่ แบ่งนะคะแบ่งจนหมดเลย แบ่งไปเรื่อยๆนะคะ แบ่งไปเรื่อยๆครั้งที่หนึ่งแบ่งครั้งที่หนึ่ง อ่ะแบ่งครั้งที่หนึ่งก็ หนึ่งจุดสี่ ไร่ แบ่งครั้งที่สองแบ่งครั้ง แบ่งครั้งที่หนึ่งนะคะ แบ่งครั้งที่หนึ่งแบ่งครั้งที่สอง แบ่งครั้งที่สาม แบ่งไปเรื่อยๆอ่ะ อยากรู้ว่ามันจะแบ่งได้เป็นจำนวนทั้งหมด ตรงนี้ กี่แปลง นะคะจากที่ดินสองร้อยสาม ยี่สิบสองเอ่อยี่สิบสามจุดแปดไร่ มันแบ่งได้กี่แปลงนะคะ มันแบ่งได้กี่แปลง โดยที่เขาแบ่งแปลงละ หนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดสี่ แบ่งไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมด การแบ่งออกเนี่ยก็เท่ากันคืออะไรคือการหารเนาะ ยี่สิบสามจุดแปด หารด้วยอะไรคะ หนึ่งจุดสี่ อ่านี่คือประโยคสัญลักษณ์ จากประโยคสัญลักษณ์จะได้คำตอบว่าอะไรพี่ก็ไปหาคำตอบแล้วก็ใส่สรุปคำตอบมาโอเคไหมคะ เนาะอ่าต่อไปมาดูข้อที่สองค่ะ ข้อที่สองสิ่งที่จะกำหนดให้ก็เหมือนกันนะครูพาพี่วิเคราะห์นะ ต่อไปนะคะดูข้อที่สองนะสิ่งที่จะกำหนดมาให้คือแม่ซื้อลองกองมา ราคาเท่านี้ นะคะ แม่จ่ายแต่แม่จ่ายเงินไปเท่านี้แม่จะซื้อลองกองได้กี่กิโลเพราะฉะนั้น ก็ต้องไปดูว่า ลองกองกิโลละเท่านี้ถ้าแม่ซื้อหนึ่งกิโลเท่าไหร่ ยี่สิบห้าจุดห้าใช่ไหมยี่สิบห้าจุดยี่สิบห้าบาทห้าสิบสตางค์ถ้าซื้อโลที่สองอะ โลที่สองก็บวกไปอีกหนึ่งใช่ไหม แต่ทีนี้อยากรู้เราจะมานั่งบวกไปเรื่อยๆคือเอายี่สิบห้าไปคูณอะไรเราถึงจะรู้ว่าไม่ได้เท่ากับแปดสิบเก้าจุดสองห้ามันเป็นไปไม่ได้ มันทำอย่างนั้นไม่ได้เพราะฉะนั้นเราก็จะเอา ครั้งที่หนึ่ง แม่มีตังค์เท่านี้จ่ายตังค์ไปที่เนี่ย อ่ะ ซื้อโลที่หนึ่งยี่สิบสองจุดเท่าไหร่ไอ้ยี่สิบห้าจุดเท่าไหร่ห้าสิบ ยี่สิบห้าบาทห้าสิบสตางค์ ก็ลบสิหักออกไปอาจ่ายฉันจ่ายเธอไปทีละกิโลทีละกิโลทีละกิโลตังค์มันก็หมดไปเรื่อยๆใช่ไหมตังค์ก็หมดไปทีละกิโลกิโลกิโลเพราะฉะนั้นมันก็คือการหักออกครั้งละเท่าเท่ากัน การหักออกครั้งละเท่าเท่ากันมันก็คือการหานั่นแหละแล้วอะไรมาเป็นตัวตั้งล่ะก็ เอาอะไรเป็นตัวตั้ง เขียนประโยชน์เนี่ยนะ แปดสิบเก้าจุดสองห้าเป็นตัวตั้งลบด้วยอะไร ยี่สิบห้าจุดห้าศูนย์เขียนบาร์โมเดลยังไงก็คล้ายกับเมื่อกี้ลาก เป็นสี่เหลี่ยมก่อนเป็นสี่เหลี่ยมก่อนหนึ่งแท่ง สี่เหลี่ยมหนึ่งแท่ง สี่เหลี่ยมนี้ถูกแบ่งออกยังไง ถูกแบ่งออกเท่ากัน โลที่หนึ่งก็หายไปยี่สิบห้าโลที่สองก็หายไปยี่สิบห้าโลที่สามไม่รู้ว่ากี่โลอะนะคะแต่เราต้องหาไง นะเนี่ย มีลองกองทั้งหมดเท่าไหร่เนี่ย อ่ะมีกี่บาทแปดสิบเก้าจุดสองห้าบาท แบ่งออกครั้งละยี่สิบห้าบาทห้าสิบยี่สิบห้าบาทห้าสิบ อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆจะแบ่งได้กี่ครั้ง นะหรือกี่กิโลกี่ครั้งนั่นแหละ นะก็เอาไปหา นะเขียนประโยชน์สัญลักษณ์ได้แล้วก็หาคำตอบเนาะข้อนี้ไม่ยากนะคะ อ่ะดูข้อต่อไป ถ้าเกิดว่าเวลาที่นักเรียนไปทำการบ้าน แล้วแล้วนักเรียน ทำไม่ทันนักเรียนก็หยุดไว้นะ อันนี้ก็เหมือนกันนะเด็กๆ นะเมื่อกี้ครูพาหา หาคำตอบของการหาร ทศนิยมไหม ยังไม่ได้หาพาหาใช่ไหมแต่ว่าเราเรียนกันไปแล้วนะว่าการหารทศนิยมมันทำได้สองลักษณะ ทำได้สองลักษณะทำยังไงก็คือเปลี่ยนทศนิยมให้อยู่ในรูปของเศษส่วนกับการ หารทศนิยมไปเลยโดยที่ไม่อาศัยเศษส่วน ครั้งเนี้ยครูจะให้พี่อ่ะไม่อาศัยเศษส่วนจำได้ไหมว่าเราเคยเลื่อนจุดไปข้างหลัง นะคะการหารอ่ะอย่างเช่นตัวเนี้ยถ้าเราเขียนประโยคข้อหนึ่งนะกลับไปที่ข้อหนึ่งนะถ้าเราเขียนประโยคการหารใช่ไหมประโยคสัญลักษณ์การหารเราจะเขียนว่า ยี่สิบสามจุดแปด หารด้วย หนึ่งจุดสี่ ใช่ปะ อ่าแต่ตัวหารอ่ะมันเป็นทศนิยมไงมันหารไม่ได้เราจึงต้องเลื่อนจุดไงที่คุณครูบอกว่าเลื่อนจุดไปข้างหลังหนึ่งตำแหน่งของตัวหารตัวตั้งก็เลื่อนหนึ่งตำแหน่งเหมือนกันมันก็จะกลายเป็นอะไรคะสองร้อยสามสิบแปด อ่าสองร้อยสามสิบแปดหารด้วย สิบสี่แต่ถามว่าเวลานักเรียนเขียนประโยคสัญลักษณ์นักเรียนเขียนประโยคสัญลักษณ์แบบไหนเขียนแบบนี้ แต่ แบบเนี้ยเอาไปตั้งหาร นะเอาไปตั้งหาร แล้วจะตั้งหารยังไง ก็นี่ไง สองร้อยสามสิบแปดหารด้วยสิบสี่สิบสี่หนึ่งสิบสี่สิบสี่สองยี่สิบแปดแสดงว่าได้ครั้งเดียว สิบสี่หนึ่งสิบสี่ เหลืออะไรเหลือเศษอะไร สิบสี่หนึ่งสิบสี่เหลือเศษเก้า นะเอาสี่เอาสิบสี่ไปหารเก้าสิบแปดได้กี่ครั้ง เจ็ดครั้งนะเจ็ดสี่ยี่สิบแปดนะได้เจ็ดครั้งนะเจ็ดสี่ยี่สิบแปดใส่แปดทดสองเจ็ดหนึ่งเจ็ดทดสองเป็นเก้าเท่ากันไหมล่ะ นะก็แสดงว่าข้อนี้หารได้เท่ากับเท่าไหร่ สิบสี่สิบสิบเจ็ดแปลงนะ ก็แค่นี้แหละ นะ นะอันนี้คือให้ใช้วิธีนี้นะให้ใช้วิธีการเลื่อนจุดแล้วตั้งหารโอเค อ่ะ ก็ ข้อล่างๆนะคะข้อด้านล่างก็ก็ทำเหมือนกัน นะคล้ายกันนะคะเพียงแต่ว่าให้เขียนประโยคสัญลักษณ์เราตอบแต่ข้างบนให้วิเคราะห์โจทย์ด้วยนะอันนี้คือใบงานที่วันที่สิบเจ็ดนะ อ่าต่อไปมาดูใบงานวันที่ สิบแปดนะเมื่อกี้เพื่อนๆเราถามมานะคะดูใบงานวันที่สิบแปด วันที่สิบแปด สิบเก้าครูสอนไปเมื่อเช้านี้แล้วเนาะ อ่าดูใบงานที่สิบแปด เพื่อนถามว่าทำยังไง ก็วิเคราะห์โจทย์ก่อนค่ะ วิเคราะห์โจทย์ก่อนเนาะแล้วก็ไปเขียนประโยคสัญลักษณ์เวลาเขียนวิธีคิดให้เขียนแบบตามโมเดลนะคะแม่ซื้อกุ้งแห้งสิบห้าถุง นะ แม่ซื้อกุ้งแห้งสิบห้าถุงคือสิ่งที่เรารู้แล้ว ถุงละ ศูนย์จุดหก กิโลกรัม ใช้ทำวุ้นเส้นได้หนึ่งร้อยยี่สิบจาน ถาม วุ้นเส้นหนึ่งจานใช้กุ้งแห้งเท่าไหร่ สิ่งที่โจทย์ถามวุ้นเส้นหนึ่งจานใช้กุ้งแห้งได้เท่าไหร่ เพราะฉะนั้นหนูก็เอาสิ่งที่โจทย์ถามกับสิ่งที่โจทย์บอกอะเอามาเขียน ทีนี้วิธีการอะวิธีการคิดอะทำยังไง ซื้อกุ้งแห้งเท่าไหร่คะสิบห้าถุง สิบห้าถุงถุงละ ศูนย์จุดหก กิโลกรัม ถุงละ ศูนย์จุดหก กิโลกรัมเพราะฉะนั้น ก็ต้องมีกุ้งแห้งก่อนถูกไหมล่ะ เออมีกุ้งแห้งก่อน กุ้งแห้ง ถูกไหมคะ สิบห้าถุงแบ่งไปเป็นสิบห้าถุง สิบห้าถุงถุงละ ศูนย์จุดหก แสดงว่า มันก็ต้องมีแบบนี้ทั้งหมดเท่าไหร่ สิบห้าถูกไหมคะหนูจะต้องทำทั้งหมดสิบห้าอ่ะเดี๋ยวนะ มันน่ายาว หนึ่ง สองสมมติว่าเท่า อ่ะ ทำไมเป็นกันสี่ล่ะ อ่ะได้ละ อ่ะหนึ่ง สอง สาม สี่สมมติว่าเท่านะเด็กๆเด็กๆต้องเขียนให้มันเท่ากันนะคือครูอ้อมเขียนให้เท่ากันนะ เอาไงดีอะให้มันเท่า อ่ะหนึ่ง ลองจะจะลอง copy ดูว่า copy ได้ปะ ไม่ได้ ก๊อปไม่ได้อะเด็กๆ หนึ่งอ่ะต่อไป สองจะพยายาม สาม สี่นะไม่ได้ละ นักเรียนต้องเขียนให้เท่ากันเอาอย่างนี้ค่ะเอสี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่และสิบห้าอย่าลืมนะเน้นย้ำเลยนะต้องเท่ากัน ต่อไปข้างในไอ้ที่สิบห้าถุงเนี่ยมาถุงละเท่าไหร่ ศูนย์จุดหก ศูนย์จุดหก ศูนย์จุดหกใช่ไหมทุกอันมันศูนย์จุดหกแสดงว่าถ้าแม่ซื้อหนึ่งกิโลมันก็จะเพิ่มมาศูนย์จุดหกซื้อสองกิโลมันก็เพิ่มมาศูนย์จุดหกซื้อสามกิโลมันก็เพิ่มมาศูนย์จุดหก เพิ่มครั้งละศูนย์จุดหกอ่ะเพิ่มครั้งละเท่าเท่ากันอ่ะหมายความว่าถ้าเราอยากรู้อ่ะ ถ้าเราอยากรู้ว่าไอ้ยำวุ้นเส้นจานเนี่ย ยำวุ้นเส้นจาน มันใช้กุ้งเท่าไหร่ เพราะว่าเขาทำได้เท่าไหร่อีกกุ้งทั้งหมดเนี่ยอีกกุ้งทั้งหมดเนี่ย ทั้งหมดที่มีอ่ะ มันเอาไปทำยำได้กี่จาน มันเอาไปทำยำได้กี่จาน เออมันเอาไปทำยำได้หมด กี่จานนะ ร้อยยี่สิบเนี่ยเห็นไหมกุ้งเนี่ยมันทำได้ร้อยยี่สิบจาน อยากรู้ว่าจานนึงอ่ะมันได้เท่าไหร่แล้วก็ต้องแบ่งไปทีละจานทีละจานถูกไหมแบ่งไปเท่าไหร่ แบ่งไปกี่ครั้งแบ่งไปร้อยยี่สิบครั้งอ่ะ เออเนี่ยเอาไปแบ่งออก หนึ่งร้อยยี่สิบจานอะแต่เรารู้ยังไงว่ากุ้งอะมันเท่าไหร่ นะมีกุ้งอะ เท่าไหร่ ไม่รู้อะ ก็ต้องไปหากุ้งก่อนถูกไหมเออต้องไปหากุ้งก่อนหากุ้งหาอย่างไรว่ากุ้งมีเท่าไหร่ก็นี่ไงกุ้งมันเกิดจาก ศูนย์จุดหก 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 กี่ครั้งสิบห้าครั้งเพราะฉะนั้นอะก็เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ครั้งที่หนึ่งว่าสิบห้าคูณละ ศูนย์จุดหก เอาครูขาก็มันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นทำไมใช้คูณทำไมไม่ใช้บวกก็กลับไปดูก็มันเพิ่มขึ้นแบบมีเงื่อนไข ก็เลยใช้การคูณนั้น เสร็จแล้วพอเพิ่มขึ้นแบบมีเงื่อนไขเสร็จแล้วใช่ไหม อ่ะทีนี้จะเอามาแบ่งแหละ ฉันจะแบ่งแหละ จะขายแค่ร้อยยี่สิบจานเท่านั้นแหละรวยและพอวันนี้เอาแค่นี้ก็แบ่งออกดิเอากุ้งที่ได้มาแบ่งเท่าเท่ากันร้อยยี่สิบจานถ้าเธอแบ่งไม่เท่ากันลูกค้าจะอยากมากินร้านเธอไหมก็ไม่อยากใช่ไหมก็ต้องให้เท่ากันเออให้เท่ากันก็เนี่ยได้เป็นประโยชน์สัญลักษณ์แบบนี้ ใช่ไหมล่ะ เออ เสร็จแล้วก็พอจากประโยคสัญลักษณ์ก็ไปหาคำตอบตามแนวทางการคูณเอ่อการคูณและการหารทศนิยมเนี่ยก็แค่นี้ก็จบแล้ว เนาะอ่าต่อไป ต่อมาข้อสอบเนี่ยวิเคราะห์โจทย์ปัญหามันสนุกนะ จริงๆนะมันมีความสนุกในตัวของมันเองถ้าถ้าเรา มองสถานการณ์เป็นอืมอ่าสิ่งที่จะกำหนดมาให้อย่างแรก คนสวนห้าคน คนสวนนี้ทำอะไร เออไปรับจ้างรับจ้างทำอะไร ไดหญ้าถางหญ้าแหละ ตารางเมตรละห้าร้อยห้าสิบบาท ในเนื้อที่ สิบสี่จุดห้า ตารางเมตรนะในเนื้อที่ สิบสี่จุดห้า ตารางเมตรทีนี้ถ้าเจออย่างนี้ทำยังไง เขาถามถามว่า คนสวนจะได้รับค่าจ้าง เท่าเท่ากัน นะคนสวนจะได้รับค่าจ้างเท่ากันนะคนสวนจะได้เงินเท่าไหร่ คือห้าคนเนี่ยได้ตังค์เท่ากันอ่าง่ายๆอืม ถ้าได้ตังค์ห้าเท่าเท่ากันอ่ะถ้าได้มาห้าร้อยก็ต้องแบ่งให้เท่ากันคนละร้อยถูกไหมเออแสดงว่าอีกคำถามว่าคนสวนจะได้เงินเท่ากันคนละกี่บาทหมายความว่าอันเนี้ยคนละกี่บาทเพราะมันต้องมาแบ่ง แบ่งกี่คนนะเออมาแบ่งกันห้าคนใช่ไหมล่ะ แล้วมันได้ตังค์เท่าไหร่รู้หรือยังก็ยังไม่รู้ไงต้องเอาเงินใช่ไหม เอาเงินมาแบ่งกี่คนห้าคนเอาเงินมาแบ่งห้าคนอีกคำว่าเอาเงินมามาจากไหนก็มาจากเนี่ยไปรับจ้างไดยางถางยาง ตารางเมตรละเท่าไหร่ห้าร้อยห้าสิบตารางเมตรเดียวห้าร้อยห้าสิบถ้าสองตารางเมตรก็เพิ่มขึ้นละครั้งละเท่าเท่ากันถูกไหมเออ ทีนี้กว่าจะได้เงินมามันก็ต้องรู้ว่า ทำงานไปกี่เท่าไหร่ก็เขาบอกมาแล้วไงสิบสี่จุดห้าตารางเมตรแต่ยังไม่รู้เงิน ยังไม่รู้เงินถ้าไม่รู้เงินจะมาแบ่งยังไงก็ไม่ได้เลยต้องหาเงินมาเงินที่จะได้จากการไดยามันเป็นเท่าไหร่นะเพราะฉะนั้นสิ่งที่โจทย์กำหนดให้กับสิ่งที่โจทย์บอกมาก็ มีไปแล้วนะสิ่งที่โจทย์ถามกับสิ่งที่โจทย์บอกเราวิเคราะห์กันเสร็จแล้วต่อไปมาดูวิธีคิดวิธีคิดคิดยังไง ทีนี้เขาบอกว่า ได้ค่า ได้ค่า ไดย่า ได้ค่าไดย่า มาตารางเมตรหนึ่งอะเท่าไหร่ เออตารางเมตรหนึ่งอะเท่าไหร่อันเนี้ยหนึ่งตารางเมตร ได้เท่าไหร่ ห้าร้อยห้าสิบ สองตารางเมตรก็ห้าร้อยห้าสิบ สามตารางเมตรก็ห้าร้อยห้าสิบไปเรื่อยๆจนกว่าจะทำจนกว่าทำไมจนกว่าจะครบอะจนกว่าจะครบที่เขากำหนดมาให้อะคือสิบสี่จุดห้าตารางเมตรถูกไหมเออ สิบสี่จุดห้า ตารางเมตรอะแต่หนึ่งตารางเมตรอะมันห้าร้อย ห้าร้อยห้าสิบบาทเนี่ย ห้าร้อยห้าสิบบาท เป็นจำนวนเท่าไหร่ล่ะ เออห้าร้อยห้าสิบบาทเป็นเท่าไหร่ไม่รู้อะ จะได้เท่าไหร่ไม่รู้ก็เอาอะไรเอาสองมันเป็นการเพิ่ม เท่า เท่ากันถ้ามันการเพิ่มขึ้นทางละเท่ากันถูกไหม เออเสร็จแล้วอ่ะได้เท่าไหร่ก็เอามาแบ่งอีกเท่าไหร่ แบ่งห้าคนละทีเนี้ยแบ่งที่สองแบ่งที่สองคือทำไม ได้ทั้งหมดเนี่ยเสร็จแล้วเอามาทำอะไรกัน แบ่งแบ่งเท่าไหร่ แบ่งคนที่หนึ่งแบ่งคนที่สองแบ่งคนที่สาม แบ่งคนที่ สี่แล้วก็แบ่งคนที่ห้า อีห้าคนเนี่ยมันจะได้ตังค์คนละ กี่บาท เครื่องหมายเครื่องหมายคำถามมันน่าเกลียดนะ เออเนี่ยจะได้คนละกี่บาทจะได้คนละกี่บาท พี่ก็ไปเขียนประโยคสัญลักษณ์หาเงินก่อนเงินที่ได้มาทั้งหมดอะเท่าไหร่ เงินที่ได้มาทั้งหมดเท่าไหร่ก็ตารางเมตรละห้าร้อยห้าสิบบาท ทำไปกี่ตารางเมตรอะทำไปสิบสี่จุดห้า เออทำได้เท่าไหร่ไม่รู้อะก็เอามาแบ่งกันห้าคน เนี่ยจบแล้วเห็นไหมประโยคสัญลักษณ์ง่ายๆเสร็จแล้วได้เก็บไปทำในวงเล็บก่อนเนาะ ไม่ยากหรอก อีกสองข้อทำเองคุณครูเชื่อว่าหนูทำได้ หนูทำได้โอเคนะถ้ามีปัญหาอะไรก็ไลน์สอบถามนะจ๊ะ อย่าลืมนะช่วงวันหยุด ช่วงเนี้ยไม่ใช่วันหยุดช่วงเนี้ยเราไม่ได้ค่อยได้มาเจอกันที่โรงเรียนเราไม่ได้เจอกันที่โรงเรียนเลยแหละนะหยุดอยู่บ้านถ้ามีเวลาว่างท่องสูตรคูณด้วยนะจ๊ะ นะเดี๋ยวครูจะเขาเรียกว่าอะไรจัดคอนเทนต์ดีนะเออจัดคอนเทนต์ประกวดประกวดจัดประกวดนะคะการแข่งขัน อะไรเดีย ท่องสูตรคูณประกอบท่าแอโรบิกไอเป็นการแบบ create ไงนะ ท่องสูตรคูณประกอบท่าแอโรบิกไม่เอาดีกว่าประกอบท่าแอโรบิก ประกอบท่าแอโรบิกอะครูให้น้องป สี่ ทำแล้วอันนี้ดีกว่าท่องสูตรคูณประกอบท่าเบนจิม เนี่ยรู้จักท่าเบนจิมไหมคุณครูสอนเคยเคยให้เด็กๆทำใช่ไหมอย่างเช่นแบบว่าเอ่ออะไรอะสองหนึ่งสองเนี้ยอันนี้เด็กก็ทำจีบแอลก็ได้ จีบแอลใช่ไหมเราไม่ได้จีบแอลกันมานานนะ อ่าเนี่ยจีบแอลใช่ไหมสองหนึ่งสองสองสองสี่สองสามหกสองสี่แปดอย่างเงี้ย โอปะโอเคปะเออนะ อ่าทำเป็นทำเป็นอ่าจัดเป็นแบบ ประกวดกันดีไหมเออเป็นแบบว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะจัดเป็นรายการรายการประกวดนะตอนนี้ยังคิดไม่ไม่ออกแต่ให้เด็กๆไปดีไซน์ก่อนว่าเอ๊ะจะทำยังไงนะเสร็จแล้วก็อัดคลิปวิดีโอเก็บไว้นะเอาที่ดีที่สุดเลยเดี๋ยวถึงเวลาจะส่งมาประกวดกันโอเคไหมคะนะสำหรับวันนี้ครูออมก็อธิบายรายงานวันที่สิบเจ็ดแปดไปเท่านี้เนาะสวัสดีค่ะ